พยัคฆ์ซ่อนเล็บ มังกรซ่อนกาย เคยได้ยินคำกล่าวนี้หรือไม่ มันไม่ได้หมายถึงการหลบซ่อนด้วยความขลาดกลัว แต่หมายถึงการสงวนพลังเอาไว้ใช้ในยามที่จำเป็นที่สุด ในโลกที่เสียงดังคือผู้ชนะ และการปรากฏตัวคือเครื่องหมายของความสำเร็จ มีคนกลุ่มหนึ่งที่เลือกเดินในเส้นทางที่ต่างออกไป เส้นทางแห่งความเงียบสงบ พวกเขาคือคนที่ถูกมองว่าไม่เข้าสังคม เป็นพวกแปลกแยกหรือหยิ่งยโส แต่เคยฉุกคิดบ้างไหมว่า ภายใต้ความเงียบขรึมนั้น อาจซ่อนกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจ ทำไมคนที่ฉลาดที่สุดในสนามรบแห่งชีวิต จึงมักเป็นคนที่พูดน้อยที่สุด ทำไมผู้ที่มองการไกลที่สุด จึงมักเป็นผู้ที่ปรากฏตัวในวงสังสรรค์น้อยที่สุด คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความขี้อายหรือการเป็นคนเก็บตัว แต่มันคือยุทธศาสตร์แห่งการจัดสรรทรัพยากรที่โหดเหี้ยมและตรงไปตรงมาที่สุด ทรัพยากรที่ว่านั้นคือเวลาและพลังงานสองสิ่งที่เมื่อเสียไปแล้วไม่มีวันได้กลับคืนมา ในขณะที่ฝูงชนกำลังล้อมวงสนทนาเรื่องไร้สาระ แลกเปลี่ยนคำเยินยอจอมปลอม คนกลุ่มนี้กำลังทำอะไรอยู่ พวกเขากำลังลับคมดาบแห่งสติปัญญา กำลังวางแผนที่มั่นคงดุจขุนเขา กำลังศึกษาแผนที่ของสงครามครั้งต่อไป พวกเขาเข้าใจในสัจธรรมข้อหนึ่งอย่างถ่องแท้ ชัยชนะไม่ได้ตัดสินกันที่เสียงโห่ร้องในสนามรบ แต่ตัดสินกันที่การวางแผนในกระโจมของแม่ทัพต่างหาก การไม่เข้าสังคมไม่ใช่การปฏิเสธโลก แต่คือการเลือกที่จะสร้างโลกของตัวเอง โลกที่ทุกนาทีมีค่า ทุกการกระทำมีความหมาย และทุกความเงียบคือการสั่งสมพลัง นี่คือสมรภูมิแรกที่ต้องเข้าใจ สงครามที่แท้จริงไม่ได้ต่อสู้กับคนอื่น แต่ต่อสู้กับการสูญเสียเวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่ได้นำพาไปสู่เป้าหมายสูงสุด ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณมีเหรียญทองอยู่ในมือจำนวนจำกัด เหรียญทองที่เรียกว่าเวลาและพลังงาน คุณจะเลือกโปรยเหรียญเหล่านี้ไปกับตลาดที่จ่อแจ้ เพื่อแลกกับเสียงหัวเราะชั่วครั้งชั่วคราว หรือจะเก็บมันไว้เพื่อซื้อสินทรัพย์ที่ทรงคุณค่าที่สุด นั่นคืออนาคตของตัวคุณเอง การเข้าสังคมที่ไร้เป้าหมาย ก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินเข้าไปในตลาดที่อึกทึก แล้วโปรยเหรียญทองทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ทุกการสนทนาที่ฉาบฉวย ทุกงานเลี้ยงที่ไม่ได้สร้างเครือข่ายที่มีความหมาย คือการจ่ายภาษีทางพลังงานที่คุณไม่จำเป็นต้องจ่าย คนฉลาดเข้าใจในหลักการของต้นทุนค่าเสียโอกาสอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่คนอื่นกำลังใช้เวลา1ชั่วโมงเพื่อพูดคุยถึงเรื่องลมฟ้าอากาศ พวกเขารู้ว่าใน1ชั่วโมงเดียวกันนั้น สามารถอ่านบทสรุปงานวิจัยที่จะเปลี่ยนทิศทางธุรกิจได้ สามารถวางแผนกลยุทธ์สำหรับสัปดาห์หน้าได้ หรือแม้กระทั่งสามารถนั่งสมาธิเพื่อจัดระเบียบความคิดที่วุ่นวายให้กลับมาเฉียบคมได้อีกครั้ง พวกเขาไม่ใช่คนตระหนี่ทีเหนียว แต่เป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาด พวกเขามองว่าพลังงาน ความคิด และสมาธิคือทุนรอนที่สำคัญที่สุด การใช้มันไปกับรับมือละครทางสังคม การตีความคำพูดที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน หรือการพยายามทำให้ทุกคนพึงพอใจ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนติดลบอย่างมหาศาล ลองนึกภาพขงเบ้ง เขาจะเสียเวลาไปกับร่วมวงดื่มสุรากับทหารเลวทุกคืนหรือไม่ หรือเขาจะใช้ความเงียบสงัดยามค่ำคืนนั้น ในการอ่านตำราพิชัยสงคราม และจับกระแสดวงดาวเพื่อพยากรณ์ทิศทางลม คำตอบนั้นชัดเจนในตัวเอง การปลีกตัวไม่ใช่การตัดขาด แต่คือการคัดกรอง คือการสร้างกำแพงป้องกันสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดของโจรที่ชื่อว่าความไร้สาระ ทุกครั้งที่ตอบปฏิเสธคำเชิญไปในงานที่ไม่จำเป็น นั่นไม่ใช่ความหยาบคาย แต่มันคือการประกาศอิสรภาพ คือการบอกกับตัวเองและโลกว่า เวลาของข้ามีไว้สำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ มีคำกล่าวของจีนโบราณบทหนึ่งว่า น้ำนิ่งไหลลึก น้ำใสย่อมเห็นตัวปลา คนฉลาดย่อมไม่โอ้อวด ในวงสนทนาที่อึกทึก ลองสังเกตดูให้ดี คนที่พูดมากที่สุด มักจะเป็นคนที่มีเนื้อหาสาระน้อยที่สุด พวกเขาเป็นเหมือนถังน้ำที่ว่างเปล่า เมื่อถูกกระทบเพียงเล็กน้อย ก็จะส่งเสียงดังไปไกล ในทางกลับกัน คนที่นั่งเงียบๆ สังเกตการด้วยสายตาที่คมกริบ พวกเขาคือมหาสมุทรที่สงบนิ่ง ภายใต้ผิวน้ำที่ราบเรียบนั้น ซ่อนพลังมหาศาลและสรรพชีวิตที่ซับซ้อนเอาไว้ คนฉลาดเลือกที่จะเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูด เพราะพวกเขารู้ว่าทุกครั้งที่อ้าปากคือการเผยไพ่ในมือให้คู่ต่อสู้เห็น แต่ทุกครั้งที่ตั้งใจฟัง คือการรวบรวมข้อมูลของคู่ต่อสู้มาไว้ในมือตนเอง การสนทนาสำหรับพวกเขาไม่ใช่เวทีแสดงความสามารถ แต่เป็นสนามรวบรวมข่าวกรอง พวกเขาฟังในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้พูด สังเกตภาษากายที่หลุดรอดออกมา และวิเคราะห์ความต้องการที่ซ่อนอยู่หลังคำพูดสวยหรู การอยู่ในวงสังคมโดยไม่จำเป็นต้องเป็นศูนย์กลาง คือการอยู่ในตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด เหมือนหน่วยสอดแนมที่ซุ่มอยู่บนที่สูง สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของกองทัพทั้งหมด โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น พวกเขาไม่สนใจที่จะชนะการโต้เถียงเล็กๆ น้อยๆ เพราะเป้าหมายของพวกเขาคือการชนะสงครามทั้งหมด การปล่อยให้คนอื่นได้พูดได้แสดงออก คือการปล่อยให้พวกเขาเผยจุดอ่อนออกมาเองโดยไม่รู้ตัว แล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคำพูดเพียงประโยคเดียวของคนที่เงียบมาตลอด อาจมีความหนักแน่นและทรงพลังมากกว่าคำพูดนับพันคำของคนที่พูดไม่หยุดก็เป็นได้ นี่คือศิลปะแห่งการใช้ความเงียบเป็นอาวุธ การเปลี่ยนการรับฟังให้เป็นการจารกรรมข้อมูล และการเข้าใจว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การส่งเสียง แต่มาจากการครอบครองข้อมูลที่คนอื่นไม่มี ขณะที่คนอื่นกำลังแสวงหาแสงสว่างจากภายนอก จากคำชื่นชม จากการยอมรับในวงสังคม คนฉลาดกำลังสร้างดวงอาทิตย์ขึ้นในใจของตัวเอง พวกเขาเข้าใจว่า ความสันโดษกับความเหงานั้นเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง ความเหงาคือความเจ็บปวดจากการอยู่ลำพัง แต่ความสันโดษคืออำนาจของการเลือกที่จะอยู่ลำพัง ความสันโดษคือโรงหลอมเหล็ก คือห้องทดลอง คือสถานฝึกตนที่ศักดิ์สิทธิ์ ในความเงียบสงบนั่นเองที่ความคิดที่ยิ่งใหญ่ได้ถือกำเนิดขึ้น ในความสันโดษนั่นเองที่แผนการที่ซับซ้อนได้ถูกถักทอ และในความสันโดษนั่นเองที่จิตวิญญาณได้รับการชำระล้างและลับให้คมกริบ ลองนึกภาพนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ เขาไม่ได้ฝึกฝนเพลงดาบอยู่กลางตลาดที่มีผู้คนพลุกพล่าน แต่เขาฝึกฝนอยู่ในป่าลึก บนยอดเขาที่เงียบสงบ ฟาดฟันดาบซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับสายลมและจิตวิญญาณของตนเอง เช่นเดียวกัน นักคิด นักวางกลยุทธ์ หรือผู้สร้างสรรค์ที่แท้จริง ย่อมต้องการพื้นที่และเวลาในการตกผลึกความคิด พวกเขาต้องต่อสู้กับปีศาจในใจของตนเอง ต้องตั้งคำถามที่ยากจะตอบ และต้องค้นหาความจริงจากบ่อน้ำที่ลึกที่สุดในตัวตน การถูกรายล้อมด้วยผู้คนตลอดเวลา คือการถูกรบกวน คือการถูกดึงออกจากศูนย์กลางของพลังแห่งตนเอง มันคือการยอมให้เสียงจากภายนอกดังกว่าเสียงจากภายใน คนที่ฉลาดจึงปกป้องความสันโดษของตนเองดุจสมบัติล้ำค่า เพราะพวกเขารู้ว่านี่คือแหล่งกำเนิดของพลังทั้งหมด คือสถานที่ที่เขาชาร์จพลัง ไม่ใช่สูญเสียพลัง คือที่ที่พวกเขาสร้างอาวุธ ไม่ใช่ที่ที่พวกเขาถูกปลดอาวุธ ดังนั้นเมื่อคุณเห็นใครบางคนเลือกที่จะใช้เวลาเย็นวันศุกร์อยู่กับหนังสือเล่มหนา แทนที่จะไปงานปาร์ตี้ อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าเขาเป็นคนน่าเบื่อ เพราะเขาอาจจะกำลังก่อสร้างอาณาจักรอยู่ในความเงียบก็เป็นได้ ไม่ใช่ทุกการคบค้าสมาคมจะไร้ค่าเสียทั้งหมด แต่คนฉลาดจะแยกแยะได้อย่างเฉียบขาด ระหว่างพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ กับงานสังสรรค์ที่ว่างเปล่า พวกเขาไม่ได้ต่อต้านการสร้างเครือข่าย แต่พวกเขาต่อต้านการสร้างเครือข่ายที่ฉาบฉวยและไร้ซึ่งแก่นสาร ในตำนานสามก๊ก เล่าปี่เดินทางไกลนับพันลี้เพื่อไปเชิญขงเบ้งถึง3ครั้ง นี่ไม่ใช่การไปร่วมงานเลี้ยง แต่คือภารกิจในการสร้างพันธมิตรที่จะพลิกชะตากรรมของแผ่นดิน การพบปะแต่ละครั้งมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีวาระที่ซ่อนอยู่ และมีการประเมินผลประโยชน์ร่วมกันอย่างเข้มข้น คนฉลาดใช้หลักการเดียวกันนี้ในชีวิตปัจจุบัน พวกเขาเลือกที่จะใช้เวลา1ชั่วโมงเต็มไปกับดื่มชากับผู้รู้จริงเพียงคนเดียว มากกว่าการใช้เวลา3ชั่วโมงในงานเลี้ยงที่มีคน100คน แต่ไม่มีใครที่สามารถต่อยอดทางปัญญาหรือธุรกิจให้แก่กันได้เลย พวกเขามองผู้คนเป็นเหมือนการลงทุนในหุ้น หุ้นบางตัวมีพื้นฐานดี มีศักยภาพเติบโตในระยะยาว ควรค่าแก่การศึกษาและลงทุนเวลาด้วย ในขณะที่หุ้นบางตัวเป็นเพียงหุ้นปั่นที่หวือหวาชั่วครู่ชั่วยาม การเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยมีแต่จะทำให้พอร์ตการลงทุนชีวิตของตนเองเสียหาย การสร้างพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ คือการมองหาคนที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกัน มีทักษะที่ส่งเสริมกัน และมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันได้ มันคือการสร้างสะพานที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่การโปรยดอกไม้ในงานรื่นเริง ดังนั้นพวกเขาจึงมีวงสังคมที่เล็กมาก แต่ทรงพลังอย่างยิ่งยวด ทุกคนที่อยู่ในวงจรของพวกเขาล้วนแต่เป็นยอดฝีมือในแต่ละด้าน เป็นขุนพลที่พร้อมจะออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ชมที่ยืนปรบมืออยู่ข้างสนาม การปฏิเสธวงสังคมในวงกว้างจึงไม่ใช่ความหยิ่งยโส แต่คือการรักษามาตรฐาน คือการประกาศว่าพื้นที่รอบตัวของพวกเขานั้นมีไว้สำหรับผู้ที่คู่ควรเท่านั้น สำหรับพันธมิตรไม่ใช่สำหรับฝูงชน ทุกครั้งที่ก้าวเข้าสู่งานสังคม มันก็เหมือนกับการก้าวขึ้นสู่เวทีละคร คุณต้องสวมหน้ากาก ต้องเล่นบทบาทที่สังคมคาดหวัง ต้องพูดในสิ่งที่คนอื่นอยากได้ยิน และต้องซ่อนตัวตนที่แท้จริงเอาไว้ ภายใต้รอยยิ้มที่ฝึกฝนมาอย่างดี การแสดงนี้ต้องใช้พลังงานมหาศาล พลังงานที่ควรจะถูกนำไปใช้ในการสร้างสรรค์ หรือการแก้ปัญหาที่สำคัญกว่า คนที่ฉลาดและตระหนักรู้ในคุณค่าของพลังงานตัวเอง จะรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการแสดงละครฉากใหญ่ ที่เรียกว่ามารยาททางสังคมนี้อย่างรวดเร็ว พวกเขาเห็นทะลุไปถึงความกลวงเปล่าของมัน การชื่นชมที่ไม่ได้มาจากใจจริง การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบที่ไม่ได้ต้องการคำตอบจริง ๆ และการสร้างภาพลักษณ์เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ ทั้งหมดนี้คือเกมที่พวกเขาเลือกที่จะไม่เล่น เพราะมันไม่คุ้มค่ากับการลงทุนทางอารมณ์ และพลังงานเลยแม้แต่น้อย ความปรารถนาในความจริงแท้ และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทำให้พวกเขาไม่ทนต่อความฉาบฉวย พวกเขายอมที่จะมีการสนทนาที่ตรงไปตรงมา และอาจจะอึดอัดใจกับคนเพียงไม่กี่คน ดีกว่าการสนทนาที่ราบรื่น แต่ไร้ความหมายกับคนเป็นร้อย การถอดหน้ากากออก และเผชิญหน้ากับความจริง คือสิ่งที่พวกเขากระทำในพื้นที่ส่วนตัวของตนเอง พื้นที่ที่พวกเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องแสแสร้ง ไม่ต้องกังวลสายตาของใคร และในพื้นที่นั้นเอง พวกเขาสามารถเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของตนเองได้อย่างลึกซึ้งที่สุด การหลีกเลี่ยงสังคม จึงเปรียบเสมือนการหลีกเลี่ยงโรงละครที่ต้องสวมบทบาทที่ไม่ใช่ตัวเอง มันคือการอนุรักษ์พลังงาน เพื่อใช้ชีวิตอย่างจริงแท้ที่สุดในโลกส่วนตัวของพวกเขา ไม่ใช่เพราะพวกเขาเกลียดชังผู้คน แต่เพราะพวกเขารักและเคารพในความจริงแท้ของตัวเอง มากเกินกว่าที่จะยอมสูญเสียมันไป กับการแสดงที่ไม่มีวันสิ้นสุดบนเวทีสังคม ลองจินตนาการว่าคุณกำลังจูนคลื่นวิทยุเพื่อหาสัญญาณจากสถานีที่สำคัญ แต่รอบตัวคุณกลับเต็มไปด้วยเสียงรบกวน เสียงซุบซิบนินทา เสียงหัวเราะที่ไร้เหตุผล เสียงพูดคุยเรื่องดินฟ้าอากาศที่ว่างเปล่า ทั้งหมดนี้คือคลื่นรบกวนหรือ noise ที่บดบังสัญญาณหรือ signal ที่คุณกำลังค้นหา คนฉลาดตระหนักดีว่า โลกปัจจุบันเต็มไปด้วยคลื่นรบกวนที่ดังเกินความจำเป็น วงสังคมส่วนใหญ่มักเป็นแหล่งกำเนิดของคลื่นรบกวนเหล่านี้ ข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพ ความคิดเห็นที่ตื้นเขิน และอารมณ์ที่แปรปรวนตามกระแส การถอยห่างออกมาอยู่ในความเงียบ คือการลดเสียงรบกวนเหล่านั้นลง เพื่อให้สามารถได้ยินเสียงที่สำคัญจริง ๆ เสียงกระซิบของโอกาส เสียงสะท้อนของปัญหาที่แท้จริง และที่สำคัญที่สุดคือเสียงจากภายในใจของตนเอง ในขณะที่คนอื่นกำลังหลงระเริงไปกับข้อมูลขยะที่ไหลบ่าเข้ามาในแต่ละวัน พวกเขากำลังคัดกรองอย่างเงียบๆ เพื่อหาข้อมูลเชิงลึกเพียงหนึ่งบรรทัด ที่จะสามารถสร้างความได้เปรียบได้ พวกเขาไม่สนใจว่าใครจะไปเที่ยวที่ไหน หรือใครกำลังมีปัญหากับใคร แต่พวกเขาสนใจว่าแนวโน้มของตลาดกำลังจะเปลี่ยนไปทิศทางใด หรือมีเทคโนโลยีใหม่ใดบ้าง ที่กำลังจะมาเปลี่ยนแปลงโลก การอยู่ในความสันโดษคือการสร้างห้องปลอดเชื้อทางข้อมูล ที่ซึ่งพวกเขาสามารถวิเคราะห์สัญญาณที่แท้จริงได้ โดยไม่ถูกคลื่นรบกวนทำให้ไขว้เขว นี่คือความได้เปรียบอย่างมหาศาลในยุคที่ข้อมูลท่วมท้น แต่ความเข้าใจกลับขาดแคลน พวกเขาไม่ได้ปิดหูปิดตาจากโลกภายนอก แต่พวกเขาเลือกที่จะติดตั้งเครื่องกรองสัญญาณที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งเครื่องกรองที่ว่านั้นก็คือความเงียบและการอยู่ลำพังนั่นเอง เพราะในความเงียบสงัดเท่านั้นที่เสียงของความจริงจะดังชัดเจนที่สุด ในตำราพิชัยสงครามซุนวู กล่าวไว้ว่า รู้เขา รู้เรา รบ100ครั้ง ชนะ100ครั้ง การจะรู้เขาได้อย่างลึกซึ้งนั้น บางครั้งก็ไม่สามารถทำได้ด้วยการเข้าไปคลุกคลีตีโมงอยู่ตรงกลางวง แต่ต้องทำด้วยการถอยออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์จากมุมที่ได้เปรียบที่สุด คนที่ฉลาดมักจะวางตัวเองอยู่บนขอบของวงสังคม ไม่ใช่ศูนย์กลาง พวกเขาไม่ใช่ตัวละครหลักในละคร แต่เป็นผู้ชมที่นั่งอยู่บนแถวหน้าสุด ที่สามารถมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของนักแสดงทุกคนบนเวที ตำแหน่งนี้ให้อำนาจในการมองเห็นภาพรวม พวกเขาสามารถสังเกตเห็นพลวัตของอำนาจที่ซ่อนอยู่ ใครคือผู้นำที่แท้จริง ใครคือผู้ตาม ใครกำลังสร้างพันธมิตร และใครกำลังจะหักหลังกัน การสังเกตการจากระยะไกลทำให้พวกเขาปลอดจากอคติทางอารมณ์ ไม่ต้องเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ที่บั่นทอนพลังงาน แต่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์เยือกแข็งและเป็นกลาง เหมือนแม่ทัพที่ยืนอยู่บนเนินเขา มองดูการรบของสองกองทัพเบื้องล่าง พวกเขาจะเห็นรูปแบบการเคลื่อนทัพ เห็นจุดอ่อนในแนวป้องกัน และเห็นโอกาสในการเข้าโจมตี ที่คนซึ่งกำลังต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ในสนามรบไม่มีวันมองเห็น ในที่ทำงาน พวกเขาคือคนเงียบๆในห้องประชุมที่ไม่ได้พูดอะไรมาก แต่เมื่อพูดออกมาเพียงประโยคเดียว ก็สามารถชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่ทุกคนมองข้ามไปได้ เพราะในขณะที่คนอื่นกำลังวุ่นวายกับการนำเสนอความคิดของตัวเอง พวกเขากำลังสังเกตการและประมวลผลข้อมูลจากทุกฝ่าย การไม่เป็นจุดสนใจคือการล่องหนที่ดีที่สุด มันทำให้คุณสามารถรวบรวมข้อมูลได้โดยไม่มีใครระแวง และเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ โดยไม่มีใครจับตามอง นี่คือกลยุทธ์ของผู้ล่าที่แท้จริง ที่จะเฝ้ารออย่างอดทน สังเกตการอย่างเฉียบคม และลงมือในจังหวะที่เหยื่อตายใจที่สุด มีความแตกต่างอย่างมหาศาลระหว่างคนที่สร้างอาณาจักรกับคนที่สร้างเวทีละคร คนที่สร้างเวทีละครต้องการผู้ชม ต้องการเสียงปรบมือ ต้องการการยอมรับจากภายนอก เพื่อยืนยันคุณค่าของตนเอง ความสุขของพวกเขาขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่น พวกเขาจึงต้องเข้าสังคมอยู่ตลอดเวลา เพื่อหาเชื้อเพลิงมาเติมเต็มความว่างเปล่าในใจ แต่คนที่สร้างอาณาจักรนั้นแตกต่างออกไป พวกเขากำลังสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนจากภายใน พวกเขาคือราชาในอาณาจักรภายในของตนเอง บัลลังก์ของพวกเขาคือความรู้ กำแพงเมืองคือวินัย และไพร่พลคือทักษะความสามารถที่สั่งสมมา พวกเขาไม่ต้องการการสถาปนาจากใครอื่น เพราะพวกเขาสถาปนาตนเองขึ้นเป็นผู้ปกครองชีวิตของตนเองเรียบร้อยแล้ว การแสวงหาการยอมรับจากสังคมอย่างไม่สิ้นสุด คือสัญญาณของความอ่อนแอ คือการบ่งบอกว่าคุณยังไม่มีศูนย์กลางที่มั่นคงในตัวเอง คนที่แข็งแกร่งจากภายในอย่างแท้จริง จะไม่ได้รู้สึกดีขึ้นจากคำชม และไม่ได้รู้สึกแย่ลงจากคำวิจารณ์ เพราะพวกเขามีมาตรวัดคุณค่าของตนเองที่ไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก การปลีกตัวออกจากสังคมจึงเป็นการประกาศอิสรภาพจากการเป็นทาสทางอารมณ์ของคนอื่น มันคือการกลับมายังศูนย์บัญชาการ ซึ่งก็คือจิตใจของตนเอง เพื่อตรวจสอบแผนที่ วางกลยุทธ์ และเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับอาณาจักร คนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือการฝึกฝนร่างกายและจิตใจ จะไม่มีเวลาเหลือเฟือสำหรับการสังสรรค์ที่ไร้เป้าหมาย เพราะพวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการก่อสร้างสิ่งที่สำคัญกว่านั้น นั่นคือการสร้างตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเมื่ออาณาจักรภายในของคุณแข็งแกร่งพอแล้ว โลกภายนอกจะสยบยอมต่อคุณเอง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องร้องขอการยอมรับจากใครเลย นกอินทรีบินเดียวดายบนท้องฟ้ากว้าง ในขณะที่ฝูงนกกระจอกส่งเสียงจอแจอยู่บนพื้นดิน นี่คือภาพสะท้อนของกฎธรรมชาติที่โหดร้ายแต่เป็นจริง ความยอดเยี่ยมมักมาพร้อมกับความสันโดษ ในขณะที่ความธรรมดาสามัญมักมาในรูปแบบของฝูงชน คนฉลาดตระหนักถึงต้นทุนของความธรรมดาสามัญอย่างเจ็บปวด พวกเขารู้ว่าการคลุกคลีอยู่กับคนที่มีความคิดตื้นเขิน มีเป้าหมายชีวิตที่ต่ำเตี้ย หรือใช้เวลาไปกับเรื่องไร้สาระ คือการอนุญาตให้ค่าเฉลี่ยของคนเหล่านั้นมาฉุดรั้งศักยภาพของตนเองลง มันคือการยอมแลกปีกอินทรีกับความปลอดภัยจอมปลอมในกรงนกกระจอก การเข้าสังคมโดยไม่เลือกคบ คือการเปิดประตูรับความคิดที่เป็นพิษเข้ามาในหัว คือการปล่อยให้ความฝันของตนเองถูกกัดกร่อนด้วยทัศนคติในแง่ลบของคนอื่น และคือการเสียเวลาอันมีค่าไปกับการถกเถียงในเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์ พวกเขาจึงเลือกที่จะเห็นแก่ตัวในการปกป้องสภาพแวดล้อมทางความคิดของตนเองอย่างถึงที่สุด พวกเขายอมถูกมองว่าหยิ่งยโส ดีกว่าต้องทนอยู่ในวงสนทนาที่เต็มไปด้วยการนินทาและการตัดพ้อต่อโชคชะตา ยอมถูกมองว่าแปลกแยกดีกว่าต้องแสร้งทำเป็นหัวเราะไปกับเรื่องตลกที่ฝืดเฟื่อนและไร้รสนิยม การเลือกที่จะอยู่ลำพังจึงไม่ใช่การเกลียดชังผู้คน แต่คือการปฏิเสธความธรรมดาสามัญอย่างสิ้นเชิง มันคือการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ว่าจะไม่ยอมให้ชีวิตของตนเองถูกลดทอนคุณค่า ลงเพื่อให้เข้ากับมาตรฐานของคนส่วนใหญ่ได้ เพราะพวกเขารู้ดีว่า การจะบินให้สูงถึงท้องฟ้า คุณไม่สามารถแบกน้ำหนักของฝูงนกกระจอกทั้งฝูงขึ้นไปกับคุณได้ คุณต้องสลัดมันทิ้งไปและทะยานขึ้นไปเพียงลำพัง ทุกการกระทำของนักยุทธศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ล้วนมีเป้าหมายที่มองไปข้างหน้าเสมอ พวกเขากำลังเล่นเกมยาว ในขณะที่คนอื่นกำลังเล่นเกมสั้น เกมสั้นคือการแสวงหาความพึงพอใจในระยะสั้น ความนิยมชั่วข้ามคืน การเป็นที่รักของทุกคนในงานเลี้ยง การได้รับการยอมรับในทันทีทันใด สิ่งเหล่านี้คือรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้รู้สึกดี แต่ไม่ได้นำไปสู่ชัยชนะที่ยั่งยืน คนที่ฉลาดมองข้ามรางวัลเหล่านี้ไป พวกเขาไม่ได้สนใจว่าจะชนะการต่อสู้ในวันนี้หรือไม่ แต่สนใจว่าจะชนะสงครามในอีก 5 ปี หรือ 10 ปีข้างหน้าได้อย่างไร การปฏิเสธการเข้าสังคมในวันนี้ คือการลงทุนเพื่ออนาคต มันคือการสละความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในปัจจุบัน เพื่อแลกกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนในวันข้างหน้า ทุกชั่วโมงที่พวกเขาไม่ได้ใช้ไปกับการสังสรรค์ คือชั่วโมงที่ถูกนำไปลงทุนในการสร้างธุรกิจ การเขียนหนังสือ การวิจัย หรือการฝึกฝนทักษะจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้ สิ่งเหล่านี้คือการวางอิฐทีละก้อนเพื่อสร้างปราสาทที่แข็งแกร่ง ในขณะที่คนอื่นกำลังสร้างกระท่อมจากฟางที่พร้อมจะพังทลายลงเมื่อลมพายุพัดมา พวกเขาเข้าใจในพลังของผลตอบแทนทบต้นเป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่ในเรื่องการเงิน แต่ในเรื่องของความรู้และทักษะด้วย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกวัน แม้วันละเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี มันจะกลายเป็นภูเขาแห่งปัญญาที่คนอื่นไม่สามารถปีนข้ามได้ การเสียสละในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า แต่เป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะพวกเขามองเห็นภาพสุดท้ายของเกมทั้งหมดแล้ว ภาพที่พวกเขายืนอยู่บนยอดเขาแห่งความสำเร็จ มองลงมายังผู้คนที่ยังคงวิ่งวุ่นอยู่ในหุบเขาแห่งความพึงพอใจระยะสั้น จงอย่าตัดสินนักวางกลยุทธ์จากการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว เพราะทุกการถอยของพวกเขาคือการเตรียมพร้อมสำหรับรุกฆาตในตาต่อไป การปลีกวิเวกของพยัคฆ์ไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ในถ้ำตลอดไป การซ่อนตัวของมังกรไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ในห้วงลิตชั่วนิรันดร์ การถอยห่างจากสังคมของคนฉลาดนั้น ไม่ใช่การหลบหนีอย่างถาวร แต่คือการถอยทางยุทธวิธี เพื่อสั่งสมพลัง รวบรวมข้อมูล และรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด เมื่อถึงเวลาที่แผนการสุกงอม เมื่อดาบในมือถูกลับจนคมกริบ และเมื่อทิศทางลมเป็นใจ พวกเขาจะปรากฏตัวอีกครั้ง แต่การกลับมาครั้งนี้จะแตกต่างออกไป พวกเขาไม่ได้กลับมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของฝูงชน แต่กลับมาในฐานะผู้ชี้นำ พวกเขาไม่ได้กลับมาเพื่อร่วมวงสนทนา แต่กลับมาเพื่อกำหนดวาระการสนทนา พวกเขาไม่ได้กลับมาเพื่อแสวงหาการยอมรับ แต่กลับมาพร้อมกับคุณค่าและอำนาจที่ทำให้คนอื่นต้องหันมาแสวงหาการยอมรับจากพวกเขาแทน การปรากฏตัวทุกครั้งจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ การประกาศวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ หรือการสร้างพันธมิตรเพื่อทำภารกิจที่สำคัญ พวกเขาจะไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวไปกับสิ่งที่ไม่ได้ขับเคลื่อนเป้าหมายไปข้างหน้า นี่คือความแตกต่างระหว่างการเข้าสังคมกับการใช้สังคมเป็นเครื่องมือ คนทั่วไปถูกสังคมกลืนกินและควบคุม แต่คนฉลาดใช้สังคมเป็นเวทีเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่ต้องขบคิดก็คือ การที่คุณเลือกจะอยู่ท่ามกลางผู้คนนั้น เป็นเพราะคุณกำลังหลีกหนีความเงียบบางอย่างในใจ หรือคุณกำลังใช้มันเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์อย่างมีสติ และการที่คุณเลือกจะอยู่ลำพังนั้น เป็นเพราะความขลาดกลัว หรือเป็นเพราะคุณกำลังซุ่มเตรียมการเพื่อสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ อาณาจักรที่เมื่อสร้างเสร็จแล้ว โลกทั้งใบจะต้องหันมามอง คำตอบอยู่ในความเงียบของคุณเอง